เอลเดอร์เบล เมืองที่สวยงามที่ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข และไม่มีความวุ่นวาย เช่นเคย ชาวเมืองเอลเดอร์เบลดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างสงบสุข และสามัคคีกัน บ้านแต่ละหลังมีดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และถนนก็ปูด้วยหินเก่าที่สวยงาม ท่ามกลางความสงบสุขของหมู่บ้านเอลเดอร์เบล เงาแห่งความโกลาหลกำลังใกล้เข้ามา มีแสงสว่างอยู่บนท้องฟ้า แต่ชาวหมู่บ้านเอลเดอร์เบลไม่รู้ตัว ผู้คนต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความสับสน และอยากรู้อยากเห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นข้างบน แม่มตัวน้อยโบยบินไปบนไม้กวาดอย่างสบายใจราวกับว่าเมย์เป็นบ้านหลังที่สองของเธอ ในขณะที่มินาลอยขึ้นไปเหนือน้ำพุในหมู่บ้าน ไม้กวาดของเธอก็เริ่มสั่น และมีควันลอยขึ้นมา เธอพุ่งชนน้ำพุในหมู่บ้าน และชาวบ้านก็มารวมตัวกันจ้องมองเธอด้วยสายตาที่งุนงง เธอแนะนำตัวกับชาวบ้าน โดยบอกว่าชื่อของเธอคือมีนา แม่มดสาวที่กำลังฝึกฝน เธอเล่าให้ชาวบ้านฟังว่าคงเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาให้เธอมาอยู่ที่นี่ เธอแจ้งกับทุกคนว่าเธอจะอยู่หมู่บ้านนี้สักพัก และยินดีช่วยเหลือหากเกิดปัญหาใด ๆ ขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นส่วนหนึ่งของการฝึกฝนของเธอ เด็กๆ ขอร้องมีนาอย่างกระตือรือร้น ให้แสดงเวทมนต์ให้พวกเขาดูสักหน่อย เธอหยิบหนังสือคาถาออกมา แล้วเริ่มร่ายคาถาด้วยความมั่นใจ ทันใดนั้นก็มีกลุ่มควันสีรุ้งพุ่งออกมาจากหนังสือ และมินาก็ยิ้มอย่างมั่นใจ จากผลของคาถานั้น ไก่และกบหลายตัวก็ปรากฏตัวขึ้นลอยอยู่กลางอากาศ ชาวบ้านยืนอ้า ปากค้างด้วยความตกตะลึงกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น มินาตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากจนเธอยืนนิ่งและอ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจ มีนายิ้มอย่างเขินๆและพึมพำกับตัวเองว่า เฮ้อพลาดอีกแล้ว ด้านหนึ่งของหมู่บ้าน กบที่ออกมาจากเวทมนต์ของมินากำลังกระโดดไปทั่วหมู่บ้าน อีกด้านหนึ่งของหมู่บ้าน ไก่ที่ออกมาจากเวทมนต์ของมินาก็วิ่งกันวุ่นวาย ก่อให้เกิดความโกลาหลไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่อยู่ตามทางเห็นไก่ และกบเดินไปทั่วหมู่บ้าน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและหมดหวัง มีนารู้สึกเศร้าโศกขึ้นมาทันใดและพึมพำเบาๆว่า ไม่นะ ฉันแค่อยากจะเสกดอกไม้สักสองสามดอกแค่นั้นเองนะ มีกบหลายตัวกระโดดเข้าไปในสวนผักหลังบ้านหลังหนึ่ง ไม่น่าเชื่อ กบกำลังไล่ตามและกินตั๊กแตนจนหมดในสวนผัก ป้าโรซาลีนจ้องมองกบเหล่านั้นด้วยความประหลาดใจ ป้าโรซาลีนบอกกับคนอื่นๆ ว่ามีกบหลายกำลังกินตั๊กแตนในสวนผักของเธอจนหมด เธอหัวเราะด้วยความยินดี รู้สึกดีใจที่ไม่ต้องใช้ยาแมลงเพื่อกำจัดตั๊กแตนอีกต่อไป ป้าโรซาลีนบอกกับมินาว่ากบเวทมนต์ของมินาช่วยกินตั๊กแตนในสวนผักของเธอจนหมด ในขณะเดียวกัน ไก่จำนวนมากก็ได้วางไข่ไปทั่วหมู่บ้านเอลเดอร์เบล มินาเห็นชาวบ้านหลายคน ถือตะกร้าที่ใส่ไข่ไก่เดินไปมาอย่างร่าเริง และมีรอยยิ้มบนใบหน้า เธอพึมพำกับตัวเองอย่างมีความสุขที่เวทมนต์ของเธอมีประโยชน์ แม้ว่าจะไม่ใช่ในแบบที่เธอตั้งใจไว้ก็ตาม เมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น หัวหน้าหมู่บ้านก็เดินเข้ามาหามินาพร้อมกับรอยยิ้มอ่อนโยน และเริ่มพูดคุยกับเธอ ผู้ใหญ่บ้านได้บอกกับมินาว่า เขามีบ้านเก่าที่ไม่มีใครใช้แล้วอยู่ และเธอสามารถพักอยู่ที่นั่น ได้นานเท่าที่เธอต้องการ มีนาและผู้ใหญ่บ้านยืนอยู่หน้ากระท่อมหลังเล็ก มีนาดีใจมากที่ในที่สุดเธอก็มีที่พัก บ้านหลังเล็กนี้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอต้องการ และให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยอย่างยิ่ง ผู้ใหญ่บ้านบอกกับมินาว่าเธอสามารถอยู่ได้เลย แต่ขอร้องเธอไม่ให้ใช้เวทมนต์ในบ้าน เพราะเขาเกรงว่าบ้านอาจจะพังทลายลงไป มีนาได้ยินแล้วก็ยิ้มอย่างเขินอาย เย็นวันนั้น มีนาเดินเล่นในตลาดของหมู่บ้านอย่างมีความสุข เพลิดเพลินไปกับบรรยากาศที่คึกคัก ที่ตลาด มีนาได้พบกับโทบี เด็กหนุ่มในหมู่บ้าน เขาขอร้องให้เธอใช้เวทมนต์อีกครั้งอย่างกระตือรือร้น มีนาหัวเราะแห้งๆ แล้วบอกกับโทบีว่า ไว้คราวหน้านะ